วันนี้แอดจะไปที่เกาะแมว Ainoshima ครับ เชื่อว่าทาสแมวหลายๆคนอยากจะไปที่เกาะนี้แน่ๆเลย แอดก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นทาสแมวที่อยากไปมากๆครับ เคยไปรอบนึงแล้ว แต่รอบเนี้ยแอดมาในช่วงที่แบบอากาศยังหนาวอยู่ แล้วแมวที่เนี่ยมันเลยยังขนฟูอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยครับ เรากำลังจะไปเกาะ Ainoshima เกาะแมวนั่นแหละ กะจะไปถึงท่าเรือรอบแรกเลย รอบแรกคือ 7:50 แล้วเราก็ต้องออกจาก JR ฮากาตะประมาณ 6 โมงเพื่อให้ทันรอบรถบัสกะจะกินครัวซองร้านดัง ยังไม่เปิดครัวซองร้านดังอยู่นี่ไปเลยดีกว่าเราไปกิน Family แทนวันนี้ เรานั่งจากฮากาตะประมาณครึ่งชั่วโมงครับ มาลงที่สถานี Fukko-Daimae พอลงจากสถานีปุ๊บเราก็มาที่ป้ายหน้าสถานีเลยครับ เพื่อไปท่าเรือเดี๋ยวประมาณรอบแรก 7:09 อีกประมาณ 20 นาทีเดี๋ยวรถบัสมา ใครจะมาก็ต้องดูรอบดีๆนะ มันมีรอบรถบัสกับรอบท่าเรือให้มันพอดีกัน นี่รอบเรืออันนี้ เราลงที่ท่าเรือนี้ Ainoshima โตเซนบะ นี่เรามาที่ Family หน้าสถานีฮะ ได้แล้วของล่อแมว เหมือนเขาตั้งใจเลยนะ เป็นซองแบบซองเล็กๆอะ่ะ แจกหลายๆตัว ตอนนี้เราก็นั่งบัสแล้วครับ นั่งสาย 1 ประมาณ 10 นาทีก็ถึงท่าเรือแล้วครับ แล้วก็ไปนั่งรอที่ท่าเรือต่อ เรือจะออกรอบแรก 7:50 ก็มาซื้อตั๋ว ครับ 2 คนคนละ 480
Customers using a smart card, please hold your smart. Please wait.
ได้ตั๋วมา ละแล้วก็
Please take your ticket and change.
รอตามรอบครับ รอบมีเขียนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว 7:50 นี่เราก็จะไปขึ้นเรือแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นคนญี่ปุ่นมาตกปลากันฝั่งนู้น วันนี้อากาศดี คนเลยไปเยอะมากเลย เรากำลังเดินไปขึ้นเรือกันละ เรามาถึงเรือข้ามแล้วครับ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเอง ข้ามฝั่ง เกาะอยู่ใกล้ๆ เป็นเกาะที่อยู่ไม่ไกล นี่ก็เป็นที่นั่งด้านใน
奈良の様子で。
เกาะแมว Ainoshima เนี่ยเป็นเกาะขนาดเล็กเพียงแค่ 1.25 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น คือเราสามารถเดินได้ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงฮะ ก็เดินรอบเกาะนี้แล้ว พอเราแค่ก้าวขาลงมาที่ท่าเรือเนี่ย น้องแมวก็จะออกมาหาเราแล้วแบบต้อนรับพุ่งตัวหาเลยปกติคือแมวญี่ปุ่นมันชอบหนีนะ แต่ที่เกาะเนี่ยพร้อมเข้าชาร์จหามนุษย์ทุกคนแบบเอาอาหารมาเดี๋ยวนี้ เอาเปียกมาให้เดี๋ยวนี้ คือถ้าสังเกตแมวที่เกาะนี้ดีๆ ก็คือจะเห็นที่หูมีรอยขีดอยู่ เขาจะเรียกว่าแมวซากุระ ก็คือหมายถึงว่าแมวพวกเนี้ยโดนทำหมันเสร็จแล้ว ก็คือเขาก็บอกว่าอนาคตแมวก็จะลดลงเรื่อยๆครับ เพราะว่าก็ไม่มีคนดูแลเนาะ คนบนเกาะก็มีแต่แบบคนสูงอายุ แล้วเขาก็กลัวว่าอนาคตแมวจะไม่มีคนดูแล เขาก็เลยทำหมันหมดเลยครับ โอ้ยดูนะ <gasps> รู้เหรอจะเอาอะไร แมวเอ็นเก่งว่ะ เกาะ Ainoshima ก็เป็นเกาะเล็กๆครับ เดินถ้าชั่วโมงหนึ่งนะก็น่าจะครบรอบพอดี ดู เราก็จะเจอ แมวอยู่ทุกที่ นี่ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จัง สวัสดีฮะ ว่าไง แล้วคือแมวที่เนี่ย friendly กับคนมาก คือไม่หนีเลยชินคนมากๆ เฮ้ยตัวนี้อ้วนมากอ่ะ อ้วนจังเลย โอ้ยเอาเกาหลังไม่ถึงเอา <laughs> คือไปตรงไหนก็เจอแมวแอบอยู่ทุกที่เลย สวัสดี หืม <laughs> ตอนนี้วิ่งหนี นี่ มีท่านเทพ ท่านเทพก็นั่งอยู่หน้าศาลเจ้าโคตรน่ารักเลยดูสิตัวจริงไหมเนี่ยทำไมมันนิ่งจัง เอ้ยตัวจริง นี่ ท่านเทพครับ เฮ้ยโคตรน่ารักเลย ว่าไงครับ ดูท่าน <laughs> เจออยู่ทุกที่เลยเนาะ เราเดินไปอีกหน่อยเราก็เจออีกแล้ว ว่าไง สบายไหม ดูสิ ดูเขาสินอนกันแบบ วันนี้อากาศดี ลมเย็นแล้วก็มีแดด แมวออกมาตากแดดกัน โหอันนี้เหยี่ยว มีเหยี่ยวอยู่ข้างบนเออเสียงเหยี่ยว <laughs> อยู่บนยอด ดูเขานอน ดูที่นี่ตัวอ้วนอ้วนสวัสดีครับ ว่าไง ไม่ว่าคุณไปตรงไหนของเกาะคุณก็จะเจอแมว อ้าว มีสองตัว ตัวนี้เนียนมากเลยนะ ดูดิ สีเขาเนียนจังเลยสวัสดีครับ ก็จะมีทางเดินล้อมรอบ เอ๊ะ เหมือนทำทางใหม่ อ่ะสวัสดี ดู อันนี้เขาเดินมาหาเองเลย สวัสดีครับ ว่าไง โอ้แมวเอ็นเก่งอีกแล้ว โอ้มาพิง โถ ว่าไง อ้อนเก่ง ฮะ อ้อนเก่ง ดู ขนาดนี้เลย ก็มี หิวเหรอ หมดแล้ว หมดแล้ว แล้วก็เก็บด้วยนะฮะ ขยะ เก็บกลับฝั่ง ต้องเก็บให้เรียบร้อย โอ้ยตาโต เมื่อกี้ตาแบบหลับๆง่วงๆ พอได้กินปุ๊บตาโตเลย ว่าไง <laughs> สวัสดี เอามาอีกตัวละ มีกำลังเดินมาอีกตัว แมวเอ็นเก่งไหมละ โอ้ มาเนี่ย เอาไปนู่นว่ะ ตัวนู้น ว่าไง เป็นเกาะแห่งทาสแมวจริงๆ คือเดินเดินไปอยู่ดีแมวมันก็ผุดออกมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยดูสิ แล้วแมวที่นี่คือเราไม่ต้องไปหาเขานะ <laughs> เขาจะมาหาเราเอง เออดีจังเลย <laughs> เนี่ย เมื่อกี้ตัวนี้ก็ไม่มีนะ อยู่ดีก็มาแล้ว เมื่อกี้ตัวที่กินน้ำอยู่ดู เดินมาหาคือ เอ้ยดีจังเลยฮะสวัสดีครับ เราเดินเข้ามาตามเมือง โอ้ เจออีก2ตัว เดินเดินไปแล้วก็เจอแมวงอกไปเรื่อยๆ ดูสิ สวัสดี ดู ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่เจ้าถิ่นไหมเนี่ย สวัสดีครับ มี3ตัวว่าไง โอ้มีความเดินมาซบอีกแล้ว ดูสิ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น Tourist Information ครับ ก็จะมีขายอาหารด้วย ตึกนี้ นี่ที่มี2ชั้น ยังไม่เปิด เปิดประมาณ 10 โมง 11 โมง แล้วแต่วัน เราต้องไปดู เหมือนเป็นเกาะที่มาแล้วมาทิ้งชีวิตไว้อยู่กับแมว อยู่เฉยๆกับแมว ตอนนี้เราเข้ามาจุดขายตั๋ว ทำไมมีแมว2ตัวมาอยู่ข้างใน ว่าไงครับ <laughs> มาอยู่ตรงนี้กัน2ตัว สบายเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเป็น information ครับ ในนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วย คือเคยมารอบหนึ่งแล้ว แต่ร้านนี้จะเปิด 11 โมง แล้วข้างในก็จะมีอะไรบ้าง เขาบอกมี souvenir อยู่ชั้น2 มีคาเฟ่ มีอะไร มีข้อมูล ไปแอบดูหน่อย อ๋อ มีขายซูชินั่นเอง เป็นคาเฟ่ครับ แล้วก็ขาย souvenir ของเกี่ยวกับแมว น่ารักมาก ดูสิ ของเกี่ยวกับแมว โอ้ย ทาสแมวแม่งเสร็จหมด แล้วดูหน้าตามัน หน้าตาเหมือนแมวอยู่ที่นี่อยู่นะเนี่ย หน้าตามันมึน เมโกะโนฮะ ดูสิ มันเป็นอะไรเนี่ย ตัวหนักๆ ยืดอกก็น่ารักเลย วิวคาเฟ่สวยมาก Ainoshima เนี่ยก็จะเป็นเกาะที่ชาวบ้านทำอาชีพประมงเป็นหลักครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีเรือประมงคนก็นิยมมาตกปลาที่เกาะนี้กันคนญี่ปุ่นจะเห็นเลยว่านั่งเรือมาพร้อมเราพร้อมอุปกรณ์ตกปลาเต็มไปหมดเลยครับ เกาะก็จะมีร้านอาหารพวกอาหารทะเล แนะนำว่าถ้ามีเวลาเดินดูแมวเสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรกินกันครับ ตรงนี้เขามีร้านอาหารครับ แบบ local ยังเป็นอยู่เลยหอยสัง หอยซาซาเอะฮะ แล้วก็มีร้านขายไม่รู้เดี๋ยวเราลองสั่งดูมีภาษาอังกฤษเขียนซาซิมิเลนไลก็อันนี้ไคเซนดง อันนี้ปลาซาซิมิแล้วนี่ปลาทอดตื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 ดมีอะไรเนี่ย อันนี้ปิงทะเล อันนี้ซุปปลา เดี๋ยวเรารอเขาบอกว่าให้ลองกดดู ไม่ใช่ลองกดจะสั่งแล้วให้กด มีไหมเดี๋ยวมีใครออกมาไหมไม่รู้เหมือนกันเรากดแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเริ่มขายยังนะ แต่เขาตั้งป้ายแล้ว เป็นร้านบ้านๆเออเจ๋งดีนะ ให้กดกิ่งแล้วเขาก็ออกมาคือเขาถ้าทำในบ้านนั่นแหละ ร้านนี้ มาแล้วครับพนักงานมีคนมาขายแล้วกดกิ่งออกมาแล้ว
お待たせしました。
ว้าวชิโซ
はーい。あ、サワラ、 Sea cucumber。
อ่า
うん。
ซาวาระ
サワラ、 Sea cucumber。
อ๋อจิมาปิงครับ
うん。うん。
อ่า
Seaweed。
อ๋อซีวี
うん。でサザエ、tarban shell。うん。
ซาซา เอะ อ่าโห
Tarban shell。うんうん、そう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 。はい。で
はいโอเค
はーい。Thank you.
ありがとうございます
はーい。ありがとうございます。
ก็ มีเป็นปลาท้องถิ่นครับ อันนี้ซาวาระนี่เขาบอกซาวาระ ส่วนอันนี้ปิงครับ แล้วก็นี่หอยซาซาเอะที่เราเห็นอยู่ในกระบะเมื่อกี้แหละ แล้วก็ อันนี้สาหร่ายที่นี่ดีได้กินของ local เจ๋งมาก เดี๋ยวเราลองมา test กันดีกว่า นี่เราลองชิมเลยฮะ อันนี้เป็นซาวาระเป็นอาบุริครับ ก็คือลนไฟหน่อยๆ เดี๋ยวชิมแบบเปล่าๆเลย อร่อย แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมักงา เป็นแบบอาหารท้องถิ่นของ Fukuoka ครับ อร่อยชอบมากเลยเป็นปลากระพง เดี๋ยวมาลองของแปลกกันเลยอะปิง แอดไม่เคยกินแบบซาซิมิเลยนะ ก็เคยกินในอาหารจีนแบบเจียน้ำมันหอยอะ หนึบๆเค็มๆหนึบๆเหมือนกินก็คือเหมือนกินไข่ปิง และ นี่ครับหอยซาซาเอะ อันนี้เคยกินซาซิมิอยู่ เดี๋ยวลองกิน คือในกระบะเขายังเป็นๆอยู่เลย มันยังขยับอยู่เลย อร่อย หวานกรอบ ไม่มีรสขมเลย ไม่มีติดไส้ แล้วก็สาหร่าย คือ มาที่เกาะนี้ถ้ามาช่วงเช้านะ เพราะร้านอื่นอ่ะ มันจะเปิดประมาณ 11 โมง ร้านนี้เปิด 10 โมง ก็มากินได้ คือจะมากินก็จะมากดกิ่ง โอเค ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับฝั่งละ รอบเรือ 10:50 แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง โดนบังคับแหละ <laughs> เรือมีรอบละประมาณชั่วโมงครับ มีน้อยต้องใครมาแล้วต้องดูรอบเรือดีๆนะพลาดก็ใช้เวลานานพอสมควร ในการรอรอบใหม่ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งละกลับฝั่ง เดี๋ยวเราก็นั่งรถบัสกลับไปสถานีฟุกุไดครับ ขามาจะเป็นเบอร์ 1ส่วนขากลับจะเป็นเบอร์ 2แทน อันนี้ ก็จะพอดีกับรอบเรือนั่นแหละ 11:24 เดี๋ยวรอสักแป๊บอีกประมาณ 10 นาที